สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่ทวนครับผม มาพ้อกันครับพี่น้องกับช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook กับผมมื้อนี้มากับใครเอ่ย
สวัสดีค่ะกับช่างเอ้ยใช่ไม่กับช่างบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวนะคะ
มื้อนี้มากินอะไรครับผมมื้อนี้ครับพี่น้อง ได้แกงไตปลาครับพี่น้องโอ้โหเบิ่ง ถาดบักใหญ่หนึ่ง <laughs> กินเบิดบ่น้องพี่น้องเลยมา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 บ่หลายใหญ่ห้างครับผมกับผักแกล้มนะครับผม
น้ำลายจะไหล
ผักสลัดกับแตงนะครับ
ลงตา โอ้โห
สลัดกรอบๆกินบ่
น่ากิน
ไหนอีพ่อบอกไปเอาซ่อน
ไม่ต้องเอา นี่ไง
ไม่เออเอามาเนี่ยเดี๋ยวเอาให้มันที่ดีตา
อย่าเอาเยอะนะ
เอาอะไรบ่ โอ้ย ยามแมวก็ได้เฮ็ดชูนะ
บาสแซ่บแซ่บนะ
วางไว้นี่ก่อน มาฮะพี่น้อง
มากินย่าสาว
สูตรเข้มข้นไหม
โอ้โหเต็มจังหวะเลย
โอ้มันนี่ก้างขึ้นหลายแท้ ก้างปลาทู ป๊อดแกงไตปลาร้านนี้
โอ้โห
สุดยอดเลย
กลิ่นหอมช่วยถือ
ขนมเส้นมึงถาดมึงไงนึงพี่น้องกินเบิร์ดบ่เนี่ย แกงไตปลาไม่ได้เฮ็ดเองนะ ซื้อ ร้านนี้บอกเลยว่าแซ่บ
แซ่บ คนต่อคิวเยอะไหม
ใช่เยอะ
มาที่ไหน น้ำลายจะไหลลงตา
เอาผักบ่เจนเนี่ย
สวัสดีวันเด็ก สวัสดีวันเด็ก
เอามันนี่วันเด็กบ่
ใช่
มา แซ่บอยู่ เอาน้ำให้บ้านคนกินนะ แค่น ขออนุญาตได้พี่น้องนะ
ร้านนี้ก็คือแซ่บ
น้ำ สติกเกอร์เขียว ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ โอ้โห เริ่มอืดแล้วพี่น้องเลย กินบ่ทัน
อืดแล้ว
เส้นมันหลายมันเป็นที่ละ
เราต้องกินแบบ
ต้องกินไวๆ
ถ้าใกล้บ้านอ่ะจะกินได้เพราะว่า เราจะไม่อืด
อื้อหือ มัวแต่โม้อยู่เนาะ
วันนี้อร่อยมากๆเลย คุณสุดมากินด้วยกันนะคะ
หืม
ที่ตลาดจระเข้นะคะ
เหรอ FC ป่ะ คุณครูอ่ะ อื้อหือ
เอ้ย
ผักสลัด แซ่บปะ
ร้านนี้แซ่บ ใครอยากกินนะคะ
ไปอุดหนุนได้นะ
ใครอยากกินนะ
ลาดหัวตะเข้
ร้านนี้ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
เหรอ
อร่อยมาก ถ้าใครแบบไม่อยากกินขนมจีนเปล่าๆก็มาซื้อร้านนี้ได้เลย
อร่อยบ่
มันอยู่แบบ
อื้อหือ สุดแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
อ่ะ เร็วๆ แล้ว
เก่ง กินเผ็ดได้
โอเค นี่ขอลาก่อนนะคะ
เอ้า พอแล้วเหรอ เอาไหม อะไรวะเนี่ย
เอานิดหน่อย เอานิดหน่อย
กินบ่เบิดแต่พ่อกินเอง ฝึกความอดทนของเจนนี่ ว่ากินเผ็ดได้บ่
กินเผ็ดได้อยู่แล้ว
ต้องหัดตัวลูก
กินได้อยู่แล้วแต่ว่า
เป็นลูกยูทูบเบอร์ต้องหัดได้ ต้องกินนำบ่าวนิพลเด้อ ป๊าดพี่น้อง
มันกินแล้ว น้ำตาจะไหลแล้ว
ไม่ไหวแล้ว โอเค โอเค กินได้ทีละน้อยก็ดีแล้ว ฝึกไว้
ฝึกตัวเองไว้
มันบ่เผ็ดดอก
แต่ว่าเด็กน้อยเผ็ด
อื้อหือ
แกงไตปลานี่แซ่บแต่ว่าเผ็ด
หือ
แกงไตปลานี่อร่อย
อร่อยไหม
แต่ว่าอีกไหม
เป็นไง
เผ็ด น้ำตาจะไหล
มาลา FC เลยจ้ะ บอก FC หน่อย
ลากันค่ะ คุณนะ
บ๊ายบาย ไปแล้วพี่น้อง เผ็ด อื้อหือ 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 แซ่บพี่น้อง สูตรเด็ดครับ อุ้ย แกงไตปลาแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันเด้อพี่น้อง <coughs> ร้านนี้เพิ่นใส่ถั่ว ใส่มะเขือ แล้วก็หน่อไม้ แล้วก็ปลาทู แค่นี้ครับ บางร้านเพิ่นสิใส่อันนี้พร้อม อิหยังเกาะ ฟักทอง บักอึ บักอึ ขนมจีนแกงไตปลา สูตรเข้มข้นครับพี่น้อง แซ่บร้านนี้ กับร้านผัก อื้อหือ แซ่บ ป๊าด ถาดเป็นไงเนาะ เบิดแอแหลพี่น้องเอ้ย เจนนี่เอาอีกบ่เจนนี่
ไม่เอาแล้ว
อื้อหือ อื้อหือ
มะม่วงน้ำปลาหวาน
เบิดถาดอีหลีพี่น้องเอ้ย อื้อหือ แซ่บ สุดยอด เบิดถาดเลยพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้บ่าวนิพลก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยว แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นำเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวนิพลขอตัวคำว่าสวัสดีครับ